เซียนขุนไกรพร้อมพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอามาตามโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะ สำหรับแนวทางเซียนขุนไกร และก็พระธุดงค์ครับผมเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะมาตามพระธุดงค์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาตามแนวทางพระธุดงค์ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นไปใส่บาตรพี่น้อง ถืกด่ามา สิเอาบ่เงิน เพิ่นว่า สิเอาบ่เงินว่าซั่น บ่เห็นโดนแล้วเนาะ
เดือน
เป็นเดือนแล้วว่าซั่นพี่น้อง เอา ได้ยินข่าวว่าไปใส่บาตร ได้ที่เด็ดมาฝากพี่น้องเนาะ สำหรับพระธุดงค์เปิดกระติบข้าว งวดประจำวันที่ 1 เมษายนนี้จะเป็นตัวใด ให้รอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันครับ เป็นจังได ไปจังได ไปที่ไปที่มาเป็นจังได เพิ่นว่าจังไดแน่
คูณหาที่สอบมันว่า
เฮ้ย
คูณหาที่สอบ
เอาสิว่าไปใส่บาตรถืกด่าจังได
ด่าตัวมันลบคนศูนย์ไหนเนาะ
เฮ้ย
บอกมันบอกเลข
คนศูนย์บ่ คนศูนย์ติ เอาศูนย์
คือมีแน่ศูนย์
โอ้ เพิ่นด่าให้เลยติ โอ้ ที่เพิ่นด่าเจ้าเที่ยบ่
บ่ด่า มันบ่นะ มันบ่ด่าเสีย
เออ
ด่าฮัก ด่าฮักอยู่นะ
เออ กับเพิ่นอยากให้อันนั้นติ
ส่วนมันเนี่ย
แต่ว่าบ่ได้ไปหาเพิ่นโดนแม่นบ่ บอกอยู่นี่
มันก่อนมันไว้ก่อนนี้เขาบอกว่า ฮะ อีลาวดีเด้ หาซี่นะ
ลีลาวดี
หาซี่
เรียกว่าตะ
บอกเรียกว่าลาวดีซื้อ เพราะว่าเขาตีหาซี่เขาบอกว่า
เออ ลูกศิษย์ตีหาซี่
ไปไป
เอาสิตีไปถืกซ้ำบ่
ไปวันก็หาซี่แล้ว ลาวดีว่าก็ดีก็ดี หาซี่ก็ปกติเขาคู่กันนะ
โอ้ เด็กพี่น้องบ่ หึ แต่งวดนี้เจ้าไปใส่บาตรเพิ่นที่วัดพระบ่
เรียกมาใส่ทีแรก มีเมียใส่
ฮะ
เรียกเขาไปใส่ เมียใส่เราเลยคิดว่านะ
เอาไปเลยสิว่าบ่ใส่ ไปนำกันบ่
มันกันได้ใส่ผู้เดียวธรรมดามัน
เออ ให้ใส่ผู้เดียว
มันได้ว่ามาใส่บาตรเนี่ยนะ
เพิ่นเลยบอกเจ้า
ด่าไปมาใส่บาตร มันบอกมาใส่บาตรเนี่ย
โอ้ เจ้าไปอยู่ แต่ว่าเจ้าให้แต่เมียใส่
ผู้เดียวแหละ เหมือนมันได้ด่า มันศูนย์แห่ง
เพิ่นเลยศูนย์
ที่มันคอย
มาแม่ใส่แม่เจ้
มาใส่บาตรเนี่ย
มาใส่บาตรเดี๋ยวนี้เจ้
เจ้าเงินในห้องบอลไว้ ส่งมันบอลบอกว่าเขาเอานะ
โอ้ สิเอาบ่เงิน เอาบ่เงินห้อง มาใส่บาตร
มันบอกว่า
ป๊าดโธ่ เพิ่นบอกปานนั้น คักปานนั้นติ เพิ่นศูนย์ให้ติ ปะโธ่ ปะโธ่ โอ้ ที่ไปที่มาแสดงว่ามีศูนย์แท้แม่นบ่
ศูนย์แท้ ศูนย์แท้ แต่โม่เห็นบ่ โม่ไปหาหน่วยเด้อว่าไม่มีโม่ เออ ต้องหาศูนย์ เอาศูนย์หา
เออ เพิ่นสิว่าเอาแกมปริศนาพร้อมแม่นบ่
เป็นขนาดเป็นธรรมดาเป็นขนาด
โอ้ พี่น้องเนาะ สำหรับพระธุดงค์ เปิดกระติบข้าว พายมาพร้อม วางหันพี่น้อง พายมาพร้อมแล้ว พายมาแล้วเนาะ มาลุ้นนำกัน ก็จ่อหน่อยๆ บ่ต้องหลาย บ่ต้องลีลาดอกเพิ่นว่า เปิดให้เลย เพราะว่าเลขสิออกแล้ว เอาสำหรับเลขกันอันนั้นได้บ่
นี่
เอาอิสราเอลเฮาดิ
ปืนเสาตัว
ติ
ตัวเก่าพุ่น
ตัวเก่า
เที่ยงพุ่น
โอ้ เข้ามาสองงวดแล้วแม่นบ่ ที่เฮาได้มา ได้ยินมาเนาะ
โอ้
94
63
กับ 63 โอ้ ส่วนมากเข้าบนตัวล่ะ อิสราเอลก็รอเด้อพี่น้องเด้อ เลขใครที่รอเลขลับอิสราเอล
สายอื่นเที่ยงพุ่นน่ะ
งวดว่าหันเพิ่นก็ให้ 63 มาตัวเดียว
แม่น 168 เด้อ
168 กับ 63 เข้า 63 ตรงๆ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้า 94
มาก่อนมันให้มา 774 กับ 994
994 774 เข้า 94 สำหรับใครที่รอเลขลับอิสราเอล กดติดตามไว้ กดรอไว้พี่น้องเนาะ คันด่วนมากก็ติดจวดให้เลย อย่าไปใส่กับทีมงานมหาเฮงนี่แหละพี่น้องเนาะ
พาไปที่
พาเอาเลย เออ นอนทาเอารถเพิ่นว่า <laughs> เอาวันนี้จะเป็นจังไดเนาะ สำหรับเลขลับอิสราเอลตรงๆ ด้วย เลขน้อยๆ พร้อมพี่น้อง
สองคู่
เออ สองคู่
ก็เลยเดี๋ยวขาที่เลย
โอ้ เอาเลยเจ๊
ขาที่กล้องที่รถ
เออ เออ เออ
มาที่แล้วเนาะ
มาจวดซื้อให้ทันเนาะ
บ่ปีไงเนาะ ไปสองธรรมดาเนี่ย
โอ้ ไปว่าเนี่ยอย่าให้เจอเลขดังเนาะ มันสิซื้อง่ายเนาะ
ดูแล้ว
แต่ตะบุญตะกรรมเนาะ
มีโยมมีเลยที
เออ คือปู่ว่าจะถือบ่เลขติ
ทำบุญทำทานนั่น
มาใส่บาตรอยู่นี่ติ เพิ่นก็ให้ อยากให้ใส่บาตรใส่พกให้ อยากให้
มีบุญมีศีลนะ มี
ทำบุญทำหยังเพิ่นก็เสริมดวงเสริมบารมี ปล่อยเลขให้มันถืกตัว เพิ่นก็จะว่าซั่นตัว
โอ้โห เดี๋ยวก็ได้ <laughs> รวยสัตว์เลยติ
เออ รวยบ่ล่ะติ
หันมาเฮ็ด ว่าบ่ได้บุญทานบ่ได้หยัง เดี๋ยวว่าซั่น
เลขลับแดน เลขลับอิสราเอลประมาณเที่ยงนะพี่น้อง บ่ฮอดบ่าย
มันแม่นหรอก เพราะว่ามันนั่น บ้านเฮา 5 โมง มันเขา มันโมงเช้าบ่
ฮะ
บ้านเฮาที่ 11 นาฬิกาบ่เขาทุ่มโมงหนึ่งบ่
เออ
เขาตื่นพอดีนะ
เขา โอ้โห เขา
ห่างกัน 5 ชั่วโมงนะ
เขาหัวตะตื่น
เออ มันเลยเอาเร็วไปได้
โอ้ เขาเพิ่งตื่น เวลาบ้านเขาเพิ่งตื่น แต่ว่าของเราจะเที่ยงแล้ว
11 โมง
เออ 5 โมงกว่า
บ้านเฮาโมงหนึ่ง
พระตีกลองเพลแล้ว
เพราะมันห่างกัน 5 ชั่วโมง ห่างกันได้ 5 ชั่วโมง
แต่ว่าบ้านเขาคือตอนหัวตะตื่น
ตัวหนึ่งหัวตื่น เออ
โอ้
มันสายไปนั่นละ
เอาตามเข้าใจพี่น้อง พรุ่งนี้รอติดตามด้วยกัน ก็คือเช้าวันที่ 1 เนาะ ประมาณ 5 โมง
11 โมง
11 โมงเนาะ สำหรับเลขลับอิสราเอล แต่ว่ามื้อนี้บ่ต้องรอยาก ได้มาแล้ว
ไม่ได้เลย
เปิดแล้วว่าก็เข้านี่เปิดแล้วแม่นบ่ เป็นจังได
สองคู่
เฮ้ย ว้าว มันเป็นลักษณะพี่น้องบาดไป
มักบ่
โอ้
750 จ้ะ
ฮะ
750 กับ 65 จ้ะ
นี่ 750
65 50 ซื้อได้บ่ 50
โอ้
50 มันดัง อันสองตัวอันก็ซื้อสามตัวโลด จังไหนมาจังบ่เสียเงิน
โอ้ เอ้า ล่ะที่ได้ยินข่าวว่าลูกศิษย์เพิ่นทุ่มไว้แล้ว
ก็ซื้อเด้ ตะวันก่อน ซื้อแล้ววันก่อน ซื้อแล้ว
ซื้อไว้หลายบ่
จำเขาแล้ว
ฮะ
ซื้อหลายอยู่บ่
แต่ว่าถือมายามใดได้ซื้อมาเป็นคอกคุณบ่
บ่ ใช่ ถ้ามีแหละ
ติ
ซื้อหลายดอก เขาซื้อแล้ว
ซื้อแค่นี้
เขาซื้อหลายอยู่
นั่นแหละ คันถือยามใดก็ได้เงินแสนเถอะวะ
เขาได้ซื้อเจ็ด เขาได้ซื้อแสนเนี่ย
ได้ทีละแสน
นี่บัตรได้ซื้อแสนนี่เขาก็ได้
บ่ขาดแม่นบ่ บ่ขาดจักเทื่อ
เนี่ย คันมันบอกว่าเนี่ยเขาถือเนี่ย เขาได้ซื้อควายกัน
เออ ซื้องัวเป็น ซื้องัวซื้อควายเป็นมาเลี้ยงเป็นคอกเลย
ต้องครั้งหนึ่งอันซุมเด็กวัดถือเด็กมาก เขาเพิ่งก็ว่าบ่ไปใส่ เขาไปใส่ใจเนี่ยมันเอาไปฝากซื้อกล้วย
โอ้
ซื้อกล้วยคนแม่เลี้ยงเนี่ย
เออ เออ เขาเจ้าเป็นจั่งซั่นเลย
ว่าเด็กวัดตัวมันพาไปซื้อกล้วยให้
โอ้
ให้พ่อแม่เลี้ยงคุณก็
เป็นการงานต่อทุนเนาะ บ่ได้ว่าเอาไป
ให้ว่าอยู่วัดให้มีประโยชน์นะ ให้มีได้เงินทองเห็นไหม
เออ ให้ได้เงินได้ทองปู่เพิ่นก็
ก็เดียวเลยนะ
โอ้
เราไปใส่คนที่เป็นให้มันมีอะไรมาของมัน
โอ้ ให้มีรายได้ แต่ว่า
สมบัติของ
เอาพี่น้อง ว่าแอดมินจะเขียนให้ ไอเอก็ 750 750 แล้วก็ 65 วันนี้ไว้ ตัดเอาเลยเหรอ
มันตัดก็ซื้อเลย
ฮะ
ซื้อเลยมันตัด
ที่ เอาใจเดี๋ยวให้อยากตัดสองตัวเนาะ
แบบใหญ่เทมันเนี่ย
แต่เท่เจ๊ ให้มาปานนี้ก็เอาบ่ได้ก็แล้วแต่เท่แม่นบ่
อยากได้ออกแล้วมาใครมาใครแต่ละที่
แต่ว่าเพิ่นให้มาจังซี่
ต้องหาพื้นที่ว่าที่ใดแล้วคุณเห็นเครื่องค่าเหรอ
โอ้ มันดังติ
ดัง
เอาผู้ใดซื้อได้ก็ซื้อพี่น้องเนาะ คันซื้อบ่ได้เอาสามตัวเลย
สามตัวเลยเนี่ย
โอ้ แกนแกนแกนหน่อยๆ พี่น้อง งวดนี้เนาะ ถือว่าหน่อยสุดๆ แล้ว เม็ดเดียว สองตัวบนล่าง สามตัวบน สองตัวล่าง เดี๋ยวได้โชคได้มานำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอา จะให้แคปหน้าจอเอา อันนี้คือแปลออกมาให้แล้วพี่น้องเนาะ ไปละพี่น้องมาหาบ่ ผมเอาเลขบ่
บ่ทราบบ่ดี
โอ้ เอาแคปหน้าจอพี่น้องเนาะ สำหรับพระธุดงค์ เปิดกระติบข้าวครับ งวดนี้เป็นพิเศษ กรณีพิเศษ ศูนย์แฮง ศูนย์แฮงว่าซั่น เอา 750 สองตัว 65 พิจารณาเอาพี่น้อง พิจารณาเอา ทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางเนาะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพระธุดงค์เปิดกระติบข้าว งวดประจำวันที่ 1 เมษาครับผมเนาะ ขอให้โชคๆ มันๆ ให้ร่ำๆ รวยๆ นำกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ